สวัสดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็ลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็โม omoholic นะคะ ก็จะมาชี้แจงในหลายประเด็นนะคะ ที่เป็นกระแสภาควิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็สอบสอบถามกันมาเยอะทั้งในแฟนเพจแล้วก็ในไลน์ใน Facebook นะคะ รวมถึงใน YouTube แล้วก็ add ไลน์กันมาสอบถามเยอะนะคะ ถึงตัวนี้เลยกันแดด omoholic นะคะ ตอนนี้ก็สินค้าของโมเนี่ยเป็นที่ติดตลาดไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะอะไร เพราะกันแดดเราใช้ได้ทั้งผิวขาว ผิวสองสี ผิวสีน้ำตาล ผิวสีน้ำผึ้งใช้ได้หมดเลยนะคะ ก็คือทาแล้วเนียน เนียนใสไม่ค้นผิวเขาคล้ำนะคะ โมย้ำคล้ำว่าทาแล้วไม่เทานะคะ ก็คือทาแล้วผิวดูเนียนใสขึ้น หนึ่งถึงสอง เฉดสีเลยทีเดียว แล้วก็จะมาชี้แจงอีกประเด็นหนึ่งเนาะว่าโมผลิตกันแดดมานะคะ ไม่ได้ผลิตตัวกันน้ำมา ก็คือเป็นกันแดดที่ไม่ได้กันน้ำนะคะ ใครที่ไปเอ่อว่ายน้ำหรือว่าทำกิจกรรมหนักหน่วงนะคะ โมก็ ยังยังไม่แนะนำตัวนี้เนาะเพราะว่าโมผลิตออกมาโมพูดความจริงอยู่แล้วว่า ตัวกันแดดของโมไม่ได้กันน้ำนะคะ ผลิตมาเพื่อกันแดดอย่างเดียวนะคะ ก็คือ เอส พี เอฟ หกสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ แล้วก็โมจะมาชี้แจงสาเหตุที่โมไม่ผลิตกันแดดที่เป็นกันน้ำออกมานะคะ ตัวกันแดดที่เป็นกันน้ำเนี่ยอาจจะทำให้ผิวของเพื่อนๆอุดตันได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทำความสะอาดผิวอย่างอย่างยังไงอะไม่ทำความสะอาดผิวอย่างให้มันสะอาดหมดจดจริงๆ เพราะว่าเคยสงสัยกันหลายๆคนไหมคะว่าทำไมเราไม่ได้ทำอะไรผิวเป็นสิว ไม่ว่าจะสิวที่แขนหรือสิวที่หลัง อันนี้อาจจะเกิดมาจากเพื่อนๆทากันแดดแล้วอุดตันผิวแล้วก็ทำให้เป็นสิวนะคะ สิวที่แขนแล้วก็ที่หลังเป็นอะไรที่รักษายากนะคะ แล้วก็โมก็ผลิตกันแดดตัวนี้แหละค่ะ มาไม่กันน้ำก็ ทำให้ไม่อุดตันต่อผิว แต่เพื่อนๆก็ทั้งนี้ทั้งนั้น request กันมาเยอะ request กันมาเยอะมากว่าอยากได้กันแดดที่มีกันน้ำนะคะ เดี๋ยวโมจัดให้รออีกนิดนึงนะคะ โมคิดว่าโมจะผลิตประมาณช่วงเดือนมีนาเมษานะคะ เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ เป็นรุ่นกันแดด limited ออกมาที่กันน้ำได้ด้วย ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันเนาะ เพราะว่าโมคิดว่า คงจะไม่มีใครอยู่ในออฟฟิศแล้วก็ ว่ายน้ำใช่ไหม หรือว่าใครจะมาสาดน้ำมันไม่มีอยู่แล้วอ่ะ เออ โมก็เลย ผลิตมาเพื่อกันแดดจะมาย้ำในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถามมาเยอะว่า rate ราคาอะไรยังไงรับสมัครตัวแทนอะไรยังไงนะคะ ตอนนี้ตอบแชทแทบไม่ทัน เพราะว่าส่งของทุกวันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวส่วนเรื่อง rate ราคาก็ทักแชทมาส่วนตัวอยากเป็นตัวแทนทักมาเลยค่ะ โมสร้างรายได้แล้วก็ ไม่กักยินดีตอบทุกคำถามนะคะ ใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายมีรายได้เสริม หรือจะเอาจะเอาเป็นรายได้หลักโมก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็ทักแชทมานะคะโม omoholic ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร บ๊ายบาย